หรือว่านายกไพบูลย์นิติพิสุทธิ์กุลนะครับท่านบอกว่าสั่งลุย ส่วนปลัดประกาศิษย์วิวะโพก็บอกว่าสั่งดันเอาสอทอวิชาญตามสิครับเที่ยวนี้
ลงพายเรียบร้อย
นิ่งแล้ว
นิ่งจริงๆซะด้วยคู่นี้ ชิงชนะเลิศประเภทสามสิบพายเที่ยวแรก
ตาอาจารย์น้อง
ออกมาเล
หมาจริงหมาจังเอาละเว้ยเที่ยวนี้พี่อุ๋ยหรือว่าป๋าอุ๋ยงวนกิมส่งไอเหลือคู่นี้หัวท้ายท้ายเปิดละเอียดเด็ดตามผู้ชมทางบ้านผ่าน TLB คงจะได้เห็นคงจะได้เห็นฝอยน้ำกระจุยกระจายผ่านหน้าจอมือถือหน้าจอทีวีแน่นอนไอ้คู่นี้เป็นการพายเป็นการพายสามสิบพายชิงชนะเลิศถ้วยใบใหญ่ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดในงานแข่งเรือยาวในนามของงานหอมแดงเทศบาลหนองหงส์ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทศบาลห้วยหินล่องน้ำแดงเทศบาลห้วยหินเรือดีวิถีสปอร์ตเจอพญาชิงชัยพญาชิงชัยพญาชิงชัยล่องน้ำเงินตั้งท่าตั้งทีตั้งท่าตั้งทีหนีแล้วแต่ว่าสู้ได้ไม่ได้ในเมื่อเทศบาลห้วยหินวีถีสปอร์ตล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงกระชากอย่างเดียวแล้ว
ล่องน้ำแดงกระชากอย่างเดียวรู้สึกว่าจะตามมาเล็กน้อยล่องน้ำเงินพญาชิงชัยได้ทีพายแรงจะแสงหนีด้วยพายแรงจะแสงหนีรู้สึกว่าล่องน้ำแดงหมดไปเลยพี่ตีจี้ก่อนคอเทศบาลเทศบาลเทศบาลผมหมดไปเลยพี่ตีจี้ก่อนคอพายแรงจะแสงจี้พญาชิงชัยกระชากไปพายพายแรงแสงหนีเทศบาลหัวหินพายแรงแสงจี้มาแล้ว
เอาแล้วไว้ลองน้ำน้ำเงินฝั่งกระโดดพญาชิงชัยก็ขอเทศบาลห้วยหินก็ขอต่างคนต่างขอต่างคนต่างพายต่างคนต่างอันต่างคนต่างกระยี่เอาละไว้ห้วยหินชิงชัย
ห้วยหิน
ชิงชัย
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 เฮ้ยเข้าเส้นชัย
โอ้โห
เอาละเว้ย มันเหลือเกินคู่นี้
แม่ ขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือให้เรือคู่นี้หน่อยครับพวกเราครับโอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เพื่อการตัดสินอันใสและขาวสะอาด
ไม่รู้ว่า เออไม่รู้ว่าจะคะจะจะเป็นไปตามโผไหมนะครับไม่น่ามีปัญหาครับ ก็มือเรือเข้าเส้นชัยครับคู่นี้ชิงชนะเลิศเที่ยวแรกระหว่างเรือเทศบาลห้วยหินวีทีสปอร์ตกับเรือพญาชิงชัยกรรมการยกร้อยห้าเสียงต่อศูนย์ ร้อยห้า ร้อยห้า ร้อยสิบครับ ตัดสินให้เรือล่องน้ำสีแดงเทศบาลห้วยหินวีทีสปอร์ตเป็นเรือชนะเทศบาลห้วยหินวีทีสปอร์ตชนะครับเจ้านาย
ปรบมือ